จะเอาเงินไปฟาดพระอาจารย์อินเหรอครับ อืม กูเอาไปถวายไม่ได้เอาไปฟาดจ้า มึงจะพูดอะไรอะหัดให้มันเกรงใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบ้าง ท่านอยู่ในฐานะไหน ความชั่วความเลวมึงอยู่ในฐานะไหนมึงไม่แบ่งแยกเลยเหรอฮะ มึงไม่รู้จักพระเถระผู้ใหญ่เลยเหรอท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ขนาดไหน มึงถึงได้กล้าพูดสำลอกความเลวความชั่วออกจากปากมึงมาได้เนี่ยกล้าที่จะปามาสว่าร้ายต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันใช้ได้เหรอ โครงการเปิดรับบริจาคของคนดังเขาอัปเดตยอดล่าสุดทุกวันนะครับทำไมอาจารย์ไม่อัปเดตยอดล่าสุดทุกวันบ้างครับเจตนาอาจารย์เรี่ยไรเงินเพื่อต้องการยักยอกเงินบริจาคเหรอครับอาจารย์ ถามจริงกูฟ้องหมิ่นประมาทมึงได้เลยนะการที่มึงพูดแบบนี้เนี่ย หาว่ากูยักยอกอ่ะ แต่กูไม่ฟ้องหรอกเพราะกูไม่ฟ้องคนโง่กับกูไม่ฟ้องคนบ้า อยากจะพูดอะไรก็พูดไป อืมเสียเวลา มึงรอดูกูชี้แจงทีเดียวแค่นั้นแหละง่ายๆ กูไม่ชี้แจงกูไม่ชี้แจงอะไรทั้งนั้นกูรอวันถวายถวายเสร็จกูถึงชี้แจง ตามนี้นะ เออจะโครงการคนดังโคตรพ่อโคตรแม่ดังขนาดไหนกูก็ไม่สนใจ กูอยากจะชี้แจงตอนไหนกูจะชี้แจงโครงการกูยังไม่จบจบเมื่อไหร่กูจะชี้แจงไม่ต้องสารแหนสู่รู้กับกูกูจะโทรชี้แจงตอนไหนตอนนั้นตอนไหนคือตอนนั้นรอไม่ได้ไม่ต้องรอ ไปขอ statement จากธนาคารแค่นั้น ฟ้องไม่ได้จ้าเป็นการตั้งคำถามก็เรื่องของมึงเถอะกูก็ไม่สนใจจะฟ้องมึงอยู่แล้วก็กูบอกแล้วกูไม่ฟ้องคนโง่คนปัญญาอ่อน ฟ้องไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่กล้าอัปเดตทุกวันเหรอจ้ากล้าจ้า แต่ไม่อัปเดตจ้าไม่ใช่ไม่กล้าจ้ารอเนาะรออดทนหน่อยเนาะ การที่มึงจะเล่นใครเนี่ยมึงต้องอดทนให้เป็นต้องเย็นให้ได้นะแล้วมึงจะประสบความสำเร็จในการล้มเขา มึงต้องเย็นให้เป็น ไม่ต้องดิ้นจ้าเพราะกูไม่ดิ้นขนาดกูเป็นคนทำเองกูยังไม่ดิ้นเลยมึงดิ้นอะไรก่อนจ้า ไม่ต้องดิ้นเนาะ
วิ่งตรงต่อไป แล้วใช้ช่องทาง
ตอนไหนตอนนั้นจ้า
ใช้ทางว่าง
เวลาที่กูชี้แจงออกมาแล้วมันไม่เป็นไปตามที่มึงต้องการเนี่ยมึงจะได้ฉากกูได้เต็มที่ไง เจตนาไม่บริสุทธิ์ไม่เป็นไรจ้า แล้วแต่มึงจะคิดเลยจ้าเจตนาไม่บริสุทธิ์ก็ได้จ้า
ได้
เดี๋ยวความบริสุทธิ์จะออกมาทาง statement แล้วก็สลิปโอนเงินเองจ้าไม่ต้องกังวลเนาะไม่ต้องเป็นห่วงแทนกูจ้า ขอบคุณมากๆเลยจ้าที่อุตส่าห์เป็นห่วงกันเนาะ
ไปอีกยี่สิบแปดกิโลเมตร
ความจริงก็คือความจริงกับครูปรีชาว่าไว้เนาะ ไม่ควรด่าเขาค่ะอธิบายดีๆดีกว่าค่ะจะได้ใจคนดูกูไม่ได้ต้องการใจคนดูจ้ากูต้องการความจริงจ้า กูด่าหมดจ้าใครเข้ามากูด่าหมด ไม่สนใจเท่านั้นน่ะ กูไม่ได้ต้องการใจใครกูไม่ต้องการใจมึงด้วย จะใจใครกูไม่สนใจเท่านั้นแหละกูสนใจแต่ความจริงตรงหน้า เพราะฉะนั้นกูไม่ต้องมานั่งพูดเพื่อเอาใจใครกูไม่ต้องพูดเพื่อให้ใครมาติดตามกูกูพูดทุกอย่างตามความจริง กูพูดแบบนี้มาตลอดสองปีกูไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนเพื่อสันดานอย่างมึง ไม่จำเป็นเออ ไม่จำเป็นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาพูดว่าพูดดีๆนะไม่ต้องไปด่าเขาจะได้ได้ใจคนดูกูไม่ได้ต้องการใจคนดูจ้ะ คนที่จะชอบกูต้องชอบที่กูเป็นแบบนี้ ถ้า ไม่ชอบที่กูเป็นแบบนี้ใส่หัวกระบาลออกไปไม่ต้องดู กูไม่เคยง้อใครตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเพราะกูยึดตามความเป็นจริง ความจริงถ้ามึงรับไม่ได้ก็เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู แล้วเราเอาดอกของเรามาจะบาปไหมคะ มีคนยืมเงินแล้วเราเอาดอกของเราจะบาปไหมคะหมายถึงเราปล่อยเงินกู้เหรอไม่บาปอะนะ ถ้าเรามีข้อตกลงกับเขาชัดเจนไม่ได้ผิดอะไร กูว่ามึงป่วนนะ อีอีอะไรเนี่ย อีเพจอะไรเนี่ยอีกองบัญชาการข่าวปลดพัดบวกเนี่ย กูว่ามึงป่วน ถ้ามึงจะปัญญาอ่อนกรุณาไปปัญญาอ่อนไกลๆเออ ถ้ามึงไม่หยุดพิมพ์แล้วพิมพ์ในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์เดี๋ยวกูจะบล็อกมึงไม่ต้องเข้ามาแสดงความเห็นอะไรอีก เลือกเอานะจะอยู่ต่อ แล้วคอมเมนต์สร้างสรรค์มีประโยชน์กับกูจะบล็อกมึงไม่ต้องเข้ามาอีก แล้วมึงจะเอาอะไรกูไปประจานประจานเลยกูไม่ได้ว่าอะไร ไม่มีปัญหาสำหรับกูเลยเออมึงอยากทำอะไรอยากด่าอะไรทำซะอีกกองบัญชาการข่าวปดเนี่ยนะ ชื่อมึงก็พูดอยู่แล้วว่าข่าวปดแสดงว่าข่าวที่มึงโพสต์ทั้งหมด ไม่ได้มีอะไรเป็นความจริงเลยทุกอย่างโกหกตอแหลทั้งหมด ไอ้ส่วนที่มึงพูดความจริงกูก็เปิดเผยประจานทุกอย่างหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ามึงหยุดไม่ได้เที่ยวแท็กชาวบ้านไปเรื่อยเดี๋ยวกูจะบล็อกมึง ปั่นป่วนไม่เลิก อย่าท้าทายระบบทำไมล่ะ มึงคิดว่ากูไม่อยู่ในระบบเหรอ มึงจะทำกูคิดดีๆก่อนนะมึงรู้ข้อมูลกูจริงหรือเปล่า คิดดีๆ คิดดีๆนะเออคิดดีๆว่าจริงไหมที่มึงรู้มานะมันข้อมูลจริงหรือเปล่า เออ คิดดีๆก่อนพูดเดี๋ยวจะหน้าแหกอืม เข้าใจตามนี้เนาะเออเดี๋ยวหน้าแหกขึ้นมามันจะไม่รู้ตัว แม่กับน้องสาวไม่คุยกันมาสามปีแล้วทำยังไงให้กลับมาคุยกันดีๆคะเขาทะเลาะกันเราก็เป็นคนกลางไงเราเป็นคนกลางได้ไหมล่ะถ้าเป็นคนกลางได้เราก็ใช้ไปตามเหตุตามปัจจัยดูไปตามเหตุตามปัจจัยแก้ไขไปตามเหตุตามปัจจัย ถ้าเราสามารถไกล่เกลี่ยได้เป็นคนกลางได้เราก็เคลียร์ไปไกล่เกลี่ยไปเป็นคนกลางไปตามเหตุตามปัจจัยสามารถทำได้ทั้งหมด กำลังจะเดินทางไปบรรยายงานศพจ้า มีคนโกงแชร์ถ้าเราแช่งเขาเราจะบาปไหมคะเราจะต้องทำยังไงถึงจะไม่เครียดเสียดายตังค่ะ ก็ไม่ต้องเครียดจะมาโดนโกงไปแล้วทำอะไรไม่ได้ถ้าจะฟ้องร้องดำเนินคดีก็ฟ้องไปถ้ามึงมีหลักฐานเอาเงินคืนก็ไม่ใช่ปัญหาแต่มึงไม่ต้องไปคิดเยอะรับผลของการกระทำของตัวเองไป อาจารย์เคยโกรธกลุ่มคนที่เห็นต่างจากอาจารย์ไหมครับไม่โกรธอะนะ มันอยากจะเห็นต่างก็เห็นไปเถอะ เมื่อก่อนเคยทุกข์ตอนนี้ไม่ทุกข์แล้วเหลือแต่การแก้ปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละวันเออสาธุ หลวงปู่น้อยพูดถึงอาจารย์พูดว่าอะไรอ่ะหลวงปู่น้อยใครส่งให้ฟังหน่อย พูดเมื่อไหร่ อาจารย์หนูอยู่ข้างรถอาจารย์นะคะเอ้าเหรอไหนล่ะ
เกาะแล้วครับเกาะอยู่
มึงขับรถอยู่เหรอ
ก็ก็อยู่
สามีเป็นคนจีนเข้าใจว่าการมีเมียน้อยหรือการซื้อบริการเป็นเรื่องปกติต้องบอกเขายังไงดีคะก็อธิบายเหตุผลให้เขาเข้าใจถ้าเขาไม่เข้าใจมึงก็เลือกผัวผิดแล้ว
ยาดมไหม
นะ
ไหนยาดม
ให้อาจารย์ดมดีกว่าไหมอาจารย์ฟึดฟัดฟึดฟัดนะ
ไม่ถ้ามีอาจารย์โดนของหอมจะฟึดฟัดอย่างนี้แหละเป็นภูมิแพ้ ดมของหอมไม่ได้มันจะนั่นจมูก
อ๋อ น้ำมันเนี่ยครับ
เป็น อาจารย์เป็นภูมิแพ้
ใช่น้ำมันเหลืองเป็นทุกครั้งที่ทาจมูก
อะไรเนี่ย
แต่ก็ชอบ ขอบคุณจ้ะ ไม่มีตังไปดูลำไยไหทองคำควรทำยังไงดีครับนอนเป่าหำทองคำมึงอยู่ที่บ้านจ้า ง่าย ไม่ต้องไปดูจ้า หำมึงไม่ทองคำเรื่องไงจะไปดูหำทองคำเนี่ย ถ้าหำมึงยังไม่ทองคำมึงก็เอาไปเลี่ยมแค่นั้นแหละเออ จะรู้ได้ไงว่าเราเข้าถึงสมาธินิวรณ์ห้าดับจ้า ถ้าแฟนไม่รักหนูทำยังไงคะเลิกกับมันสิจ้ามึงจะไปบังคับมันให้มันมารักมึงได้ยังไงล่ะ ขอโทษที่ถามนะคะ พอเพิ่งเข้ามา กะถามทักอาจารย์เฉยๆนี่แหละค่ะอ้าวก็ถามมาสิกูก็ไม่เห็นมึงถามอะไรมึงก็พูดอยู่เนี่ย แฟนคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์มากเที่ยวหวานเสน่ห์ตอนนี้เลิกได้ถอยออกมาแล้วสบายใจ ตอนอาจารย์บรรยายออกงานครั้งแรกอาจารย์มีเขียนสคริปต์หรือพูดตามความเข้าใจพูดตามความเข้าใจจ้า ตักบาตรพระหมื่นรูปกับหนึ่งรูปต่างกันไหมต่างกันสิ อยากทราบว่าเรื่องการบนบานศาลกล่าวถ้าไม่แก้จะเป็นอะไรหรือเปล่าครับไม่เป็นไรจ้าแล้วมึงก็เลิกบนซะจ้าการบนบานศาลกล่าวเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ ทำไมไม่มีวัดไหนที่รับผู้หญิงบวชเป็นภิกษุณีเพราะเขาไม่มีไงมันไม่มีภิกษุณีแล้วในประเทศไทยเนี่ย ที่สังกัดคณะสงฆ์ไทยเราเนี่ยมันไม่มีภิกษุณี ใครก็จะบวชได้ล่ะมันต้องบวชตามพระวินัยบัญญัติต้องบวชจากสงฆ์สองฝ่ายคือบวชจากภิกษุสงฆ์และไปบวชจากภิกษุณีสงฆ์ คำถามคือมึงจะไปหาภิกษุณีสงฆ์มาบวชยังไงล่ะก็มันไม่มีปัจจุบันในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีภิกษุณี ถ้าภิกษุณีมีก็ไม่ได้สังกัดคณะสงฆ์ประเทศไทยเราไปสังกัดคณะอื่นที่ไม่ได้สังกัดประเทศไทย แล้วประเทศไทยไม่มีแล้วเขาจะบวชให้มึงยังไงล่ะ
การสัมผัส
ทานมังไหมคะ ทานทำไมละมัง แฟนหนูเที่ยวคาราโอเกะกับเช้าทุกวันทำยังไงดีครับมึงควรเลิกกับมันนะถ้ามันไม่แก้สันดานนี้อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ไปก็ไม่มีอนาคตมึงจะไปอยู่กับมันทำไมล่ะ มึงต้องบอกมันมึงต้องเตือนมันมึงต้องห้ามมันเอาไปเที่ยวคาราโอเกะหมดแล้วเงินที่ไหนจะเก็บดูแลครอบครัวยังไงถ้ามึงมีลูกจะต้องดูแลกันยังไงใช้หนี้ใช้สินยังไงเป็นหนี้เป็นสินยังไงซื้อบ้านซื้อรถยังไงเอาเงินไปล่มไปจมกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ มึงจะคบกับคนแบบนี้ต่อไปเหรอกูถามแค่เนี้ยถ้ามันเลิกเพื่อมึงไม่ได้ถ้ามันเลิกในการตั้งหลักตั้งฐานตั้งกฎตั้งเกณฑ์ในการใช้ชีวิตต่อไปไม่ได้ไม่มีหลักไม่มีฐานไม่มีกฎไม่มีเกณฑ์มึงควรเลิกกับมันปล่อยให้มันไปเที่ยวคาราโอเกะ ก็ให้มันไปหาเมียที่คาราโอเกะนู่นมึงเป็นเมียมันแต่มึงห้ามมันให้มันเล่นไม่ได้มึงก็ไม่ต้องควรจะเป็นเมียมัน หน้าที่ของเมียคือ ตามเฝ้ารักษา ทรัพย์ของสามี มึงไม่ทำหน้าที่มึงเลยนะ ออกรถต้องดูฤกษ์ไหมไม่ต้องดูฤกษ์จ้า ทำยังไงให้พ่อแม่เข้าใจหลักการเสื่อมการพลัดพรากจากการตายสอนเขาสิเริ่มต้นจากมึงศึกษาก่อนมึงศึกษาแล้วมึงก็ไปสอนเขา ทำไมยิ่งปฏิบัติธรรมยิ่งไม่อยากพบปะผู้คนไม่อยากคุยกับใครเลยครับเอาก็ดีแล้วนี่มึงพบปะคนมากพูดคุยกับคนมากก็เกิดความทุกข์มากเท่านั้นน่ะความวุ่นวายก็มากวุ่นวายมากก็ทุกข์เยอะ นั่งสมาธิแล้วน้ำตาแบบไม่รู้ตัวคืออะไรครับไม่ต้องไปสนใจจ้ามันเป็นตามอาการตามธรรมชาติ ภิกษุณียังมีอยู่นะครับอาจารย์เบียร์อย่ามั่วดิลงค้นดูกูไม่ได้พูดว่าภิกษุณีไม่มี กูพูดว่าไม่มีในประเทศไทย ที่สังกัดคณะสงฆ์ไทยมึงไม่ได้ฟังเหรอแหกหูแหกตาฟัง จะมาด่ากูว่ามั่วอีกนะ ไม่ได้แหกหูฟังไงรู้ไงกูพูดว่าไม่มีในคณะสงฆ์ไทย เนี่ยชอบเอากูไปพูดกันไปกล่าวตู่กันจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วก็มาหาว่ากูมั่ว มึงเป็นคนมั่วเองมาโทษกูมั่ว สันขวาน
ว่าซ่ มั่วมาซะ
มันเป็นปัญญาอ่อนนักหนาก๊อปวางไม่เลิก ถ้าเราเดินอยู่แล้วมีโจรเดินมาตีหัวอันนี้เป็นกรรมเก่าหรือเป็นกรรมใหม่ก็ทั้งคู่เลยผสมกัน
พาอาจารย์มาเที่ยวนี่ อ่าสถานีรถไฟ
อ๋อบาง
สถานีกลางบางซื่อ
งานบางซื่อ
ก็อาจารย์ไม่อ่านสักทีแล้วกูจะอ่านยังไงล่ะมึงมานั่งอ่านแทนกูไหมล่ะเดี๋ยวกูจะให้มึงบังคับให้มึงอ่านให้ได้ทุกข้อความ เดี๋ยวถ้ามึงอ่านไม่ได้ทุกข้อความกูจะกระโถนตีกระบาลมึงให้งูบลงไปเลยเดี๋ยวก่อน มึงมาอ่านให้กูดูหน่อยใครบอกว่าให้กูไม่อ่านเนี่ยมาอ่านให้กูดูมาทันอ่านให้ทันมึงนั่งอยู่บ้านมึงอ่านข้อความให้ทันหน่อยอ่านยังไงให้ทัน อ่านไปต่อไปกูให้มึงอ่านอย่างเดียวก็ได้อ่ะไม่ต้องตอบก็ได้กูจะดูซิมึงจะอ่านยังไงทัน มันเป็นโลกปัญญาอ่อนอะไร
เนี่ยถึงแล้วครับอาจารย์
มึงเองยังอ่านไม่ทันเลยมันน่าจะภาษาอะไรกันให้กูมานั่งอ่านทุกคนกูจะรู้ได้ไงใครเป็นใครคำถามมาตั้งมากมาย กูจะอ่านยังไงก่อนกูจะอ่านเสร็จกี่โมงกูยังไม่รู้เลยถ้ากูนั่งอ่านไลฟ์สดถ้ากูจะต้องอ่านทุกอันเนี่ยกูจะอ่านยังไง ปัญญาอ่อนจริงๆ กูพูดว่าอย่าพิมพ์ซ้ำอย่าพิมพ์ซ้ำมึงยิ่งซ้ำมันก็ยิ่งไม่เห็นเข้าไปใหญ่ ข้อความซ้ำๆมันก็ดันข้อความอื่นไปหมด
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนด้าน
อืม แอบรักแม่ยายบาปไหมครับอืมแล้วแต่มึงเลยจ้า
ที่มีกิน
ครอบครัวสร้างหนี้แล้วเป็นคน เราเป็นคนจ่ายอันนี้เป็นกรรมเก่าไหมครับ
อร่อยงา
เป็นกรรมเก่าคืออะไรแล้วมึงไปจ่ายทำไมอ่ะ ก็เป็นกรรมใหม่สิมึงไปรับผิดชอบมึงไม่รับผิดชอบก็ได้ไงมึงก็แค่ช่วยเขาตามอัตภาพที่สามารถช่วยได้ อะไรช่วยไม่ได้ก็วางเฉย ชลบุรีเหรอไม่แน่ใจนะ
พรุ่งนี้เอ้ยวันจันทร์ครับ
วันจันทร์มีไปชลบุรี ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ภาวนาเลยแต่เราพยายามอยู่ในศีลในธรรม แต่สิ่งดีๆแบบนี้เราได้อะไร เราจะได้อะไรบ้างคะ ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ภาวนา แต่เราพยายามอยู่ในศีลในธรรม มึงเข้าใจคำว่าศีลและธรรมหรือเปล่า ตอบให้กูฟังหน่อยสิ สั่นเพราะยางบวมหรือเปล่าไม่ใช่จ้าเพิ่งเปลี่ยนยางมาจ้า ชลบุรีที่ไหนอ่ะ
เจ้าพระยาสุรศักดิ์
เจ้าพระยาสุรศักดิ์
ครับ
ที่เคยไปเลยครับ ที่เดิมนะฮะ
เจ้าพระยาสุรศักดิ์อ้าวทำไมไปสองรอบอ่ะ ไปทำอะไรสองรอบ
แบ่งสองครั้งนะครับสองวันตอนแรกที่เขาขอมาห้ารอบครับสี่ห้ารอบ
เออ
แล้วอาจารย์บอกให้แค่สองรอบพอ เพราะว่ามันจะแบ่งได้ เอาเขาเขาเอาคนมารวมวันนั้นเลยหกหกวันละหกร้อยตอนแรกมันจะแบ่งไว้สามร้อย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 สี่ครั้งห้าครั้งเนี่ยครับอาจารย์บอกว่า ให้เขาเอามารวมกันเลยว่า วันนี้หกร้อยวันนี้อีกหกร้อยได้ให้ให้ได้แค่นี้
อ๋อ
อาจารย์บอกงี้ครับ มันเป็นคนละกลุ่มหมดเลยครับอาจารย์
อืม
ก็เลยก็เลยให้เขาแค่สองวันครับ คนมันประมาณพันห้าร้อยคนนะครับ
อืม ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ใช่เขาหมายถึงว่ากลุ่มที่เขาจะมาฟังอ่ะหนึ่งพันห้าร้อยคนครับ
อืม ผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาลเจ้าแต่ฝันเห็นบ่อยให้สร้างแม่บอกสร้างให้ผีเหรอผมก็โอเคงั้นไม่ต้อง งั้นผมก็ไม่ตั้งอืม